เชลซีหลังคว้า1แต้มสำคัญในเกมบิ๊กแมตช์กับปืนใหญ่อาร์เซนอลได้สำเร็จทั้งที่เหลือ 10 คนตั้งแต่ครึ่งแรก และด้วยภาพรวม 13 นัดแรกในฤดูกาลนี้ ถึงตรงนี้ผมกล้าฟันธง 100% แบบไม่กลัวหน้าแตกว่าเชลซีจะเป็นม้าอีกตัวที่จะวิ่งตีคู่กับอาร์เซนอลซิตี้และอาจรวมถึงลิเวอร์พูลด้วย จนถึงนาทีสุดท้ายของฤดูกาลนี้ แน่นอนทำไมผมมั่นใจขนาดนั้น เดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังเป็นข้อๆนะครับก่อนอื่นเหมือนเดิมครับใครมาดูคลิปไม่ชอบกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเห็นคลิปนี้จากช่องทางไหนติดตามช่องทางนั้นนะโดยเฉพาะถ้าเป็นพวกแฟนเชลซีซิตี้อาร์เซนอลก็ช่วยติดตามกันเยอะๆนะครับเข้าเรื่องครับผมขอไล่เป็นข้อๆนะครับว่าทำไมถึงตรงนี้จาก 13 นัดแรกและจากเมื่อคืนนี้ผมถึงมั่นใจว่าเชลซีจะไม่หลุดโคจรกับการเป็นม้าอีกหนึ่งตัวที่จะวิ่งตีคู่กับการลุ้นแชมป์ไปจนถึงท้ายฤดูกาลแน่นอน ข้อแรกครับ คุณดู 13 นัดแรกที่ผ่านมาครับเชลซีมีช่วงเวลาที่ไม่ดีนะครับคือตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยนัดแรกถึงนัดที่4เนี่ยไม่แพ้ใคร และจะมีช่วงที่ดาวลงคือ 4 5 6 เสมอเบรนท์ฟอร์ดแพ้แมนยูแล้วก็แพ้ไบรตันแล้วก็มาสะดุดกับ ซันเดอร์แลนด์คาบ้านแต่หลังจากนั้นครับ7นัดล่าสุดในทุกรายการพวกเขาไม่แพ้ใคร ข้อที่2ครับมีความใกล้เคียงกับฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเปิดตัวไม่ดีอยู่ดีๆก็เข้าเบรกยาวๆจนขนาดตามลิเวอร์พูลเหลือ2แต้มแล้วก็ดาวลงแต่สุดท้ายก็ประคองจนจบที่4ได้นะครับเอนโซ มาเรสกามันมีความที่เขาเป็นคนที่ดูเหมือนไม่คงเส้นคงวาแต่จะพาทีมกลับมาอยู่ในร่องในรอยได้ในจังหวะที่สำคัญ สังเกตไหมครับ13นัดผ่านไปเขาเคยหลุดไปถึงกลางตารางแต่ตอนนี้เขาขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและสัปดาห์นี้ก็ตกมาอยู่ที่3แต่ก็ตามรองจ่าฝูงแค่แต้มเดียวและตามจ่าฝูงแค่6แต้มข้อที่2นะครับคือ เอนโซ มาเรสกาเองก็คุมทีมเป็นปีที่2เขาต้องนิ่งมากขึ้นเขาต้องแบบรอบคอบมากขึ้นและก็คือเขาต้องเก๋าขึ้นกว่าเดิมในการรักษาผลการแข่งขันและอย่าลืมครับนักเตะชุดนี้เองก็เป็นชุดเดิมก็มีนักเตะใหม่ที่เพิ่ม squad depth เข้ามาเพิ่มความแข็งแกร่งเข้าไปแต่นักเตะชุดเดิมก็มีประสบการณ์มากขึ้นกว่าฤดูกาลที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยความนิ่งก็มีโอกาสที่จะมากกว่าฤดูกาลที่แล้วและข้อสุดท้ายครับเราดูจากเมื่อคืนนี้ได้ครับขนาดเหลือ10คนนะด้วยความเป็นบิ๊กแมตช์ด้วยคือผมเชื่อว่าแฟนเชลซีนั่งดูอยู่นี่ครับบางหลายๆครั้งที่เวลาแม่งเหลือ10คนอ่ะกูขอไม่แพ้วะกูขอเสมอวะหรือขอแพ้ไม่ขาดวะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามเมื่อคืนนี้คือแฟนเชลซีต่อให้ตั้งแต่เหลือ11คนเท่ากันยังเหลือ10คนเนี่ยตั้งแต่นาทีที่เหลือ10คนยันจบเกมแฟนเชลซีสามารถลุ้นถึง3แต้มได้เลยนี่คือมาตรฐานที่ดีขึ้นของเชลซีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วย3ข้อหลักๆตรงนี้จริงๆมากกว่านั้นนะแต่เอาแค่นี้ครับภาพรวม13นัดที่ผ่านมาเนี่ยอย่าลืมอีกข้อหนึ่งนะผมแถมให้นะครับ13นัดที่ผ่านมาโคพาเมอร์หายไปกี่นัดมีช่วงเวลาที่เซนเตอร์แทบไม่เหลือให้ใช้แต่พวกเขาก็ยังประคองจนอยู่ตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าพวกเขาจะเป็นม้าอีกตัวหนึ่งจนถึงจบฤดูกาลนะครับเห็นด้วยเห็นต่างยังไงคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะ